ขอต้อนรับทุกคนสู่รายการ StepNews ด้วยกันนะฮะวันนี้เรามาฟังข่าวสารที่น่าสนใจมากๆเลยในวันนี้ฮะหลังจากที่นั่งเปิดไปเปิดมานะฮะได้ไปเจอข่าวหนึ่งเรียกว่าสะดุดตามากๆเลยทีเดียวนะฮะกับข่าวที่มีการพูดถึงว่าบริษัท Huawei เนี่ยนะฮะพร้อมแล้วฮะที่จะจับมือกับบริษัทเจ้าพ่อแห่งเลนส์แห่งตำนานแห่งสุดเทพนะฮะอย่าง Leica นะฮะเพื่อที่จะเข้ามา เติมเต็มนะฮะในส่วนของกล้องของสมาร์ทโฟนของ Huawei นั่นเองนะฮะอย่างที่บอกว่าเจ้าบริษัท Leica นี่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบถ้าเกิดไม่เล่นกล้องนะฮะแต่จริงๆแล้ว Leica นี่ถือว่าเป็นหน้าเก่าเลยนะฮะถือว่าเป็นแบบระดับตำนานนะฮะมือเอ่อกล้องเขาเนี่ยก็คืออย่างแพงแปลเป็นไทยก็คืออย่างดีนั่นแหละฮะคือยอดเยี่ยมมากฮะเลย Leica ได้รับการยอมรับเป็นวงกว้างระดับ world class นะฮะระดับโลกเลยทีเดียวนะฮะซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ Huawei เขาบอกว่ามือถือของเขาเนี่ยมีฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยดีอยู่แล้วนะฮะมันคงจะดีขึ้นนะถ้าเกิดว่าได้เลนส์ระดับ Leica เนี่ยมาประดับนะฮะในตัวมือถือของ Huawei นั่นเองนะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าบริษัท Leica เนี่ยฮะซึ่งเป็นบริษัทจากประเทศเยอรมันเนี่ยเคยจับมือร่วมกับ Panasonic มาแล้วนะฮะในการทำรุ่นหนึ่งออกมาชื่อว่า Lumix ซี เอ็ม วัน Camera Phone นั่นเองนะฮะซึ่งความเป็นไปได้ครั้งนี้นะฮะหากเกิดขึ้นมานะฮะหลายๆเจ้าเนี่ยที่ใช้เลนส์ดีๆอยู่นะฮะอย่าง Carl Zeiss นะฮะหรือจะเป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หรือว่าจะเป็นตัวของ OmniVision เองเนี่ยก็คงมีสยองบ้างนะเพราะว่าต้องบอกว่า Leica เนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะนำซ้ำนะในทางต่างประเทศเนี่ยยังมีการออกมาบอกอีกว่าเจ้า เลนส์ของ Leica เนี่ยนะฮะมันอยู่ในระดับที่แบบยอมรับกันแบบเป็นวงกว้างมากๆนะฮะน่าสนใจมากสำหรับ Huawei แล้วจะมีการปรับกลยุทธ์มาใหม่เนี่ยนะฮะต้องยอมรับว่าจริงๆว่าเขามาแรงมากปี สองพันสิบหก ปีนี้อาจจะเป็นปีทองของ Huawei เลยก็ว่าได้นะฮะยังไงต้องฝากติดตามด้วยสำหรับแฟนๆ Huawei นั่นเองนะจ๊ะสำหรับล่ำลาเพียงเท่านี้ฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดสมัครรับข้อมูลนะเพื่อรับข่าวสารจากทาง Step Geek ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ